ที่ได้เริ่มบวงสรวงแล้วรู้สึกไงบ้างแต่ละคน
อ่ะ
ก่อนเลยฮะเอาก่อนเลย
อ้าว
ได้ผมก่อนก็ได้
อ่ะน้องมาร์คก่อนน้องมาร์คก่อน
โอเค
ก็รู้สึกดีใจครับที่ แบบมันมีพิธีเปิดมันเหมือนเป็นแบบว่า เหมือนให้เรารู้แล้วอะว่ามันใกล้จะเริ่มต้นแบบจริงๆจังๆแล้วก็ดีใจมากวันนี้ที่ทุกคนมาโอ้โหแสดงความยินดีเยอะมากครับดีใจที่ได้เจอทุกคนมากๆครับ
เออ เอออ่ะพี่วีบ้างพี่วีบ้าง
อ่ะได้ ก็ดีใจเช่นกันครับบอกว่ามันเป็นครั้งแรกในชีวิตผมเลยที่ได้บวงสรวงครั้งยิ่งใหญ่ขนาดนี้แบบแม้ที่ผ่านๆมาก็ไม่เคยบวงสรวงมาก่อนก็ถ่ายเลยอะไรเงี้ยก็ครั้งแรกก็รู้สึกว่าเอามันยิ่งใหญ่มากแล้วก็เป็นเกียรติมากพอสมควรนะมีหลายๆคนมาร่วมงานความยินดีอะไรแบบนี้ด้วยก็นั่นแหละมันรู้สึกถึงพลังครับผมดีใจฮะ
อ่ะพร้อมเนาะ
ครับก็รู้สึกดีใจมากเพราะว่าการบวงสรวงเนี่ยก็เป็นสัญญาณอีกสัญญาณหนึ่งว่าซีรีส์เรากำลังจะมาแล้วนะครับก็รู้สึกดีใจมากที่ทุกคนได้มาพบปะกันเยอะขนาดนี้นะครับแล้วก็เตรียมตัวที่จะเตรียมดูซีรีส์เราเหมือนกัน
เอออะไรหลายๆคนเขาค่อนข้างที่จะคาดหวังกับเวอร์ชันยาวของกลรักรุ่นพี่เออส่วนตัวเรา อยากมีอะไรอยากจะบอกไหมคะว่าแบบเออมันจะขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะได้ก็ส่วน
อ่ะ
อะไรมาอย่างนี้เลย
ต้องอ่ะได้เลย
อ่ะไล่ไล่ไล่แล้ว
ไม่รู้ว่าใครจะเริ่ม
ส่วนตัวผมรู้สึกว่าตั้งแต่อ่านบทอ่ะ มันรู้สึกว่ามันดีอ่านบทก็สนุกแล้วแต่ว่ามันด้วยความที่เราเป็นนักแสดงเรื่องนี้ไงมันจะดู
อ่า
bias
อ่า
ไปหน่อยก็เลยแบบว่าไม่กล้ามั่นใจขนาดนั้นอะไรเงี้ยมันจะมีแบบจิตใจที่เข้าข้างฝั่งตัวเองไหมก็อยากให้ทุกคนรอดูไปด้วยกันดีกว่าแบบตัดสินไปด้วยกันว่ามันจะเป็นยังไงแต่ผมคิดว่าคาดว่าดีมาก
อ่า เออ เอออ่ะในมุมของพร้อมเวลาที่เห็นเขาในแสดงอย่างเงี้ยเออเรารู้สึกไงมันดีกว่าเดิมไหม
ผมรู้สึกว่าดีดีกว่าเดิมมากๆเลยครับเพราะว่าด้วยความที่ว่าเรามีเวลาเตรียมตัวมากกว่าเดิมแล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างที่มันพร้อมแล้วก็ลงตัวมากกว่านั้นแต่ว่าก็นั่นแหละอย่างที่พี่หยิ่นบอกนะครับอยากให้ทุกคนรอดูซะมากกว่าพวกผมแบบไม่กล้าตัดสิน
เออ อ่ะพอเป็นภาคยาวแล้วตัวของ น้องมาร์กเองก็ต้องมีความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนาะเออยังไงคะเรา แบ่ง time zone กันยังไง
ตามโซนอ่ะ
วันคู่วันขี้อะไรเงี้ย
เน้นนำโซนเลยเหรอ
เออเหรอ
แล้วก็มีแบ่ง3คนนะเช้าเย็น
เอ้
อะไรครับเนี่ย
อืม
เช้าเที่ยงเย็นเลย
ยอ่ะอะไรยังไง
ไม่ก็ต้องบอกว่าด้วยความเป็นซีรีส์เต็มเนี่ยเราได้รับหน้าที่ในการเข้าไป ยุ่งเกี่ยวกับซีรีส์มากขึ้นตอนนี้เราได้อิสระในการทำได้พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องตัวบทเรื่องตัว character เรื่องตัวอะไรมากขึ้นแล้วก็เรื่องต้องบอกว่าเยอะกว่าภาคซีรีส์กุดอยู่แล้วครับเรื่องความสัมพันธ์เรื่องที่มาที่ไปเรื่องอะไรเนี่ยเราก็มาทำการบ้านกันมาเวิร์กช็อปกันแล้วก็เรื่องราวต้องเยอะเยอะกว่าซีรีส์กุดแน่นอนอยู่แล้วอะ
อ่า
หรือแม้กระทั่งนี่ไงตาสัญลักษณ์เขาก็เป็นคนออกแบบ
ใช่
ใช่
ขึ้นมาเอง
นี่อวยเขาเหรอนี่เธออวยเขา
เขาเป็นคนออกแบบมานะ
อ่า
อยู่เหรอ
ไม่ก็เหมือนว่ามีการเข้าไปส่วนร่วมของการ
อ่า
อ
อ่า
เป็นไอซี่รีส์ไง
า
อ๋อ
ใช่
อ่าก็เลยแบบ
ผมติดขัดอะไรเนี่ย
อ่า
<laughs>
อ่าคุณมอคุณออกแบบตาโลโก้มหาลัยเหรอ
ใช่พยายามทำเพราะว่ามันอยู่มอขอนแก่นไงผมก็เลยดูมองว่าเอ้ย
อ่า
โลโก้เก่ามันไม่ได้ยังไม่ได้สื่อถึง
อืม
มอขอนแก่นเท่าไหร่ผมก็เลยแบบขอเปลี่ยนออกแบบโลโก้เองก็บอกพี่ฤทธิ์ว่าผมขอออกแบบเองดีกว่า
มันมีความหมายอย่างไรตรงนั้น
คือด้วยความเป็นสัญลักษณ์คือตรงขอนแก่นเนี่ยมันเป็นพระธาตุขามแก่นนะครับ แล้วก็เอ้ยเราจะทำยังไงเราจะเอามาใส่ทั้งดุ้นเลยไม่ได้
จะเอามาทั้งดุนก็ไม่ได้
มันไม่ได้มัน
ผมก็เลยจะ
มันก็ต้อง
มันก๊อปเกินไป
ทำให้มันเป็นแบบว่ามีกลิ่นอายอะไรนิดนึง แล้วก็ความเป็นวิศวะอะไรเงี้ยผมก็เลยเอามาใส่ให้มันเป็นโลโก้
อ่าอ่ะคุณพอ
ให้มันดูมีเอกลักษณ์เฉย
คุณมีส่วนร่วมอะไรบ้างเขาทำโลโก้คุณทำอะไร
เขาทำโลโก้แล้วเขาทำอะไร
พูดได้อะพูดได้ป่ะ
เฮ้ย
พูดได้หรือเปล่า
อ้าวผมก็ไม่รู้ว่าคุณจะ
เฮ้ยมีเหรอ
เอาเป็นว่าผมมีส่วนร่วมเหมือนกันแต่ยังไม่สามารถพูดได้ในตอนนี้ครับ
พูดอะไร
หรอเออฉันรู้แล้วว่าเป็นเพลงแหละใช่ไหม
ใช่
ก็
เฮ้ย
มันไม่เหลืออะไรแล้วพอ
เฮ้ยคุณขนาดนั้นเหรอ
เอาเหรอมันโป๊ะเหรออ่ะ
ไม่
มันโปะ
กล้องมันกล้องไอ้พร้อม
อ๋ออ๋อกล้องเป็นพร้อมเป็นคนถ่ายเหรอ
ทีมกล้อง ใช่
ใช่ผมเป็นคนถ่ายทุกอย่างเลย
เฮ้ย
พูดได้แล้วพูดได้แล้ว
พูดได้แล้วใช่ไหมโอเคครับก็ ผมนะครับเป็นมีส่วนร่วมนะครับในซีรีส์เรื่องนี้ก็คือได้ร้องเพลงประกอบซีรีส์ด้วยนะครับก็รอติดตามกันด้วยนะครับ
อ่าอ่ะคุณหยิ่นล่ะครับมีส่วน
ส่วนร่วมอะไรคะน้องหยิ่น
ผมมีส่วนร่วมใน
ให้กำลังใจ
ทำอะไร
การไปแสดงซีรีส์เรื่องนี้
อ๋อ
ก็ เพียงเท่านั้น
เออเออเพราะถ้าไม่มีมันก็ไม่รอดเนาะ อ่ะฝากหน่อยในเรื่องนี้ที่คนรอคอยเขาแบบทำไมเขาต้องเปิดมาดูซิเออ
ก็ที่แน่ๆผมว่าทุกคนมันเป็นเวอร์ชันที่อัปเกรดขึ้นมาจริงๆอะไรนะจากว่า นักแสดงก็ส่วนมากก็จะเป็นแบบลายเดิมเนาะแบบเป็นคนเดิมๆแล้วทุกคนก็คือเขาเรียกว่าไงสนิทกันมากขึ้นตลอดเวลาแบบแก๊งเพื่อนจริงๆอะไรเงี้ยครับก็นั่นแหละอยากให้ดูความสัมพันธ์ที่มันสนุกแบบว่าทุกคนสนิทกันจริงๆแบบไม่ใช่แค่แบบผ่านกล้องหรืออะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันน่าจะดีมากๆนะฮะก็อยากให้คอยติดตามนะครับผม
ครับผม
ช่องทางไหนคะช่องทางไหน
VTV ครับผม
เอออ่ะคุณเมื่อกี้คุณจะพูดอะไรคะ
อ่า อ้าว
เมื่อกี้เหมือนคุณอะไร
เออนิดนึง
แล้วโดนขัด
อ๋อผม มีอะไรติดฟันผมก็เลย ไม่ใช่
<laughs> รู้ได้ไงนะ
ก็ ผมเชื่อว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่ใครหลายคนรอคอย แล้วก็ตัวนักแสดงเองก็รอคอยครับ
อืม
ก็ลองจากอวตารก็กลรักรุ่นพี่
เฮ้ย
<laughs> ที่รอ
เกมแรงนะ
ที่รอนาน
ที่รอนาน
เรื่องถึง
ผม
ที่รอ
ความนาน
เข้าใจ
นาน
ไม่ได้หมายถึงรายได้
feel
อ๋อ
แฟนคลับอวตารเลย
อ๋อ
ต้องรอมาก็อยากให้ทุกคนได้ดูมันใกล้เข้ามาแล้วครับ ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขกับการที่ได้ดูพวกเราแสดงได้ดูนักแสดงทุกคนแสดงแล้วขอให้สนุกไปกับมันครับ คาดหวังแค่นี้ครับ
ครับก็ของผมก็อยากให้ทุกคนติดตามนะครับทั้งแฟนคลับของเราแล้วก็ที่ไม่ใช่แฟนคลับหรือใครเปิดได้ผ่านมาเจอนะครับก็อยากให้ไปดูเพราะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยคนที่แบบไม่เคยดูก็เข้าใจได้เหมือนกันนะครับก็อยากให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆนะครับที่ VTV ครับ
โอเค
โอเค
เลิ
อินเสิร์ตนะคะ
ศ